โอเค อันนี้เป็นขั้นตอนการทอดกะหรี่ปั๊บ ไส้ไก่
นี่นะคะไส้ไก่ค่ะ
อ่าไส้ไก่ น้ำมันต้องเดือดเดือดร้อนๆเลย
ใช่ค่ะ เดือด
ค่ะ
เดือดกลางค่ะ ไฟกลาง
อืมอ๋อใช้ไฟกลางนะคะ
ร้อนพอดีค่ะ
ต้องร้อนพอดีนะ
ค่ะ
อ่า
ไฟแรงก็ข้างนอกสุกข้างในไม่สุก ไฟกลางก็จะกรอบนุ่ม
อืม นี่วันหนึ่งปั้นกี่ตัวคะเฉพาะไส้ไก่อะค่ะ
คะ ไส้ไก่ก็ประมาณสามร้อยตัวค่ะ
สามร้อยตัว
สามร้อยตัวต่อวัน
ต่อวันหมดทุกวัน
จ้ะ หมดทุกวัน
ทำวันต่อวันช่วงเช้านะ
ขาย หกโมงถึงสิบเอ็ดโมง
หกโมงถึงสิบเอ็ดโมงเนาะ
ค่ะไม่เกินเที่ยงเลย
และไส้ไหนที่ขายดีที่สุดอะคะ
ไส้ไก่ค่ะ
ไส้ไก่ขายดีที่สุด
ไส้ไก่ตัวชูโรง
นี
แล้วก็ไส้ทุกอย่างก็จะเป็น
่
original หมด
อ่า
โบราณโบราณ
อืมอันนี้ทำเองหมดทุกขั้นตอน
ทำเองหมดค่ะ
อ่ามีทั้งหมดกี่ไส้อะคะ
มีไก่ถั่วเผือกสับปะรดค่ะ
อ่า แล้วลองลงมานี้จากไส้ไก่แล้วไส้อะไรขายดีอะคะ
ไส้ถั่ว
ไส้ถั่วเนาะ อ
ไส้ไก่ก็เป็นไส้เค็ม
ืม
แล้วก็ไส้หวานก็มีถั่วเผือกสับปะรดอืม
อืม นี่เราต้องใช้เวลาในการทอดนานแค่ไหนอะคะ
ก็ประมาณยี่สิบนาทีค่ะ
ยี่สิบนาที
จ้ะ
อืม
ทอดจนเป็นสีนวล
ค่ะ
นี่ค่ะ นี่อันนี้ใส่ก่อนก็จะเริ่มสุกก่อนอันนี้ใส่ทีหลังเพราะนั้นเวลานั่นก็เราก็ต้องตักอันที่ลงก่อนขึ้นก่อน
อืม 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 ตอนนี้ขายตัวละกี่บาทอะคะ
สิบบาทค่ะ
สิบบาทไส้ไก่สิบบาทหรือว่าทุกไส้สิบบาทหมดเลยคะ
เท่ากันหมดเลย
เท่ากันหมดเลยเนาะ ร้านตั้งอยู่ที่ไหนคะ
อ่าร้านตั้งอยู่ถนนทุ่งมังกรตลิ่งชันค่ะปากซอยทุ่งมังกรสิบสี่มาสิบห้าปีแล้วค่ะปีนี้ปีที่สิบห้าแล้ว
เนี่ย ค่ะ ขายมากี่ปีนะคะ
สิบห้าค่ะ
สิบห้า
ปีนี้ปีที่สิบห้า
โอ้โห คิดดูว่ามืออาชีพขนาดไหน และขายดีมาตลอดหมดไวตลอด บางทีก็มีคนสั่งล่วงหน้าใช่ไหมคะ
ค่ะจะจะถ้าออเดอร์ก็ต่างหากขายหน้าร้านก็ต่างหาก
อ่า
ขายหน้าร้านก็ประมาณสี่ห้าร้อยต่อวัน
อ่า
ถ้ายุคยุคที่เศรษฐกิจนี้ก็เต็มที่ก็สี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้า มีออเดอร์ก็ จะประมาณเจ็ดร้อย
อ่าถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะออเดอร์อย่างเอาไปถวายพระเอาไปทำบุญหรือไปอะไรประมาณนี้ไปเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องสั่งขั้นต่ำเท่าไหร่อะคะ
แล้วแต่ค่ะ
อ่า แล้วแต่เลย
ถ้าสั่งเป็นร้อยก็ล่วงหน้าหนึ่งวัน
เบอร์อะไรคะ
ศูนย์แปดเก้าหนึ่งสองเก้าเจ็ดแปดหกเก้าค่ะ
อีกทีค่ะ
ศูนย์แปดเก้าหนึ่งสองเก้าเจ็ดแปดหกเก้า
อ่าตามนี้เลยนะตามเบอร์นี้เลยนะโทรมาสั่งล่วงหน้าก่อนได้นะ
จ้า ค่ะค่ะพี่รับอะไรคะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ทานร้อนๆก็อร่อยนะคะ
อ่านี่เพิ่งทอดเสร็จใหม่ๆกันเลยทีเดียว
อ่าเริ่มอันนี้เริ่มจะเหลืองแล้วพอเหลืองก็อีกประมาณถ้าเหลืองก็ประมาณอีก
นี่เริ่มเหลืองแล้ว
อ่าอันนี้ถือว่าสุกแล้วนะคะอันนี้แต่ว่าเดี๋ยวรออีกสักห้านาทีก็ตักขึ้น
อ่า อืม น้ำมันเราก็เปลี่ยนทุกวัน
อ่าน้ำมันก็อ่าจะเปลี่ยนอันเก่าออกแล้วก็ใส่อันใหม่เพิ่มไป อันเก่าจะ
อืม
มีเชื้อไว้ที่ก้นหน่อยนึง
อ๋อต้องมีเชื้อนะ
ใช่
ต้องมีเชื้อนิดนึง
เพราะถ้าใสๆในตัวจะขาว
อ๋อไม่น่าทาน
ค่ะต้องต้องน้ำมัน ต้องน้ำมันมีเชื้ออย่างสามกิโลต้องใส่เชื้อไว้หนึ่งกิโล
อ๋อ
แล้วก็ใส่เพิ่มใหม่อีกสองกิโล
อ๋อ
และจะไม่มีตะกอนค่ะน้ำมันจะไม่มีตะกอน
อืมไม่มีตะกอนนะ
คอยคอยพลิกมันหน่อยเลย
คอยพลิกหน่อยนึงเป็นเป็นพัก
เพราะบาง ใช่เพราะบางตัวมันจะขาวเราก็ต้อง
ๆคอยพลิก
กดมันค่ะ
อ่า
บางตัวไส้มันน้ำหนักของไส้มันมันมันถ่วงกันบางทีไส้ไปอยู่ด้านขวาเยอะ
อืม อ
ไส้มันอืยู่ด้านขวาเยอะอ่ามันก็จะหนักด้านนั้นจ้า
ม ก็ต้องคอยดูนะคะ
บางทีก็ใช้ตัวนี้กดไว้ ถ้าเขาสุกเขาจะลอย ค่ะพอพอเหลืองได้ที่ก็ประมาณอีกห้านาที
ใช่ไหม อีกแป๊บหนึ่งอ่า
จ้ะ อันนี้ทอดเยอะทอดพอเยอะทอดเต็มนี้มันก็จะสุกช้าหน่อย
อ่า
ถ้าสิบตัวก็ประมาณห้านาที
เต็มที่นี่กระทะหนึ่งได้ประมาณสักกี่ตัวคะ
หกสิบตัวค่ะ
หกสิบเลยเหรอคะกระทะนี้โอ้โห
เนี่ยค่ะหกสิบ
ได้เยอะเหมือนกันนะคะ
เยอะค่ะ ถ้าเกินนั้นมันก็จะเบียดกัน
อ่ามันก็จะยิ่งสุกช้าเดี๋ยวไม่ทั่วถึง
แล้ว ใช่ค่ะเบียดกันแล้วมันจะสุกไม่ทั่ว
อ่า
อันนี้ตรงไหนขาวเราก็พยายามเอาใช้ กระกระชอนกกดไว้มันจมน้ำมัน
อ่า ค่ะ อันนี้ได้แล้วเหรอคะ
ได้แล้วค่ะ
อ่าล็อตแรกเสร็จแล้ว
ไอ้ที่ลงก่อนเราต้องพักก่อนนะคะ
หืมหอมเชียว
นะคะคือแล้วก็พักน้ำมันแป๊บเลยค่ะ
อ่ะเอามาพัก
ตัวไหนที่ที่ชำรุดเราก็จะคัดออก
อ๋อชำรุดที่ว่านี่คืออะไรคะอาจจะไส้แตกเนี่ยเหรอคะ
อาจจะไส้แตกค่ะ
อ๋ออ๋อเขามีการ
เราก็จะไม่ขาย
คิว ซี ด้วยนะคะ มีการ คิว ซี ด้วยตัวไหนที่ไม่สวยก็จะไม่ขายลูกค้านะ ก็จะคัดออก
จ้าไม่สวยไม่ขาย
อ่า เอาตัวเฉพาะที่สวยๆเท่านั้นนะขายลูกค้านะคะ
นะคะสวยๆเห็นไหมคะ
อืมอ่า
อันนี้ขึ้นจากกระทะวางไว้สักสิบนาที
ค่ะ
ทยอยตักขึ้นนะคะก็ก็หมดละเอาเหลืองนวลๆเพราะว่าเดี๋ยวเขาขึ้นจากกระทะเขาจะเขาจะสุกของเขาโดยอัตโนมัติอีกหน่อยหนึ่งสีจะเปลี่ยนอีกหน่อยนะคะ
อืม
อันไหนใส่ทีหลังก็จะสุกทีหลัง
ค่ะ
โอเคค่ะ
เนี่ยแล้วมันแบบคือเขาไม่อมน้ำมันด้วยนะเวลาทานเนี่ย
อันนี้คือคือเขาเรียกริ้วคือก้นหอยตรงนี้ค่ะถ้าตรงนี้แตกเยอะๆน้ำมันก็จะเข้าเนี่ย
เขาจะไม่ อ๋อน้ำมันมันจะซึมเข้าไป
ใช่ค่ะ
ทีนี้พอซึมเข้าไปเสร็จมันก็จะทำให้มันเยิ้มเวลากัดเข้าไปมันก็จะไม่อร่อยเนาะมันจะแฉะแฉะเยิ้มเยิ้มเนาะ
ใช่ ใช่
แต่นี่เราแบบก้นหอยไม่แตกเลย
เอาแบบก้นหอยไม่แตก
พอก้นหอยไม่แตกเสร็จน้ำมันมันก็ไม่ซึมเข้าไป
เนี่ยแบบในรูปเนี่ยค่ะเนาะถ้าก้นหอยแบบนี้แตกเยอะใช่ไหมคะ
อ่า
อ่าริ้วเขาเรียกริ้วก็ได้ก้นหอยจะแตกเนี่ยน้ำมันก็จะเข้าไปเยอะ
อ๋อ
ที่เรากินเราจะรู้เลยว่ามันจะแบบ
ไม่อร่อย
อ่ามันไม่กรอบมันจะ ร่วนๆเนี่ยค่ะเห็นไหม
อ่า
ถ้าทำลักษณะเนี้ยนี่นะแดงไม่ขายนะแบบเนี้ย
อืมแบบนี้ คิว ซี ไม่ผ่าน
ไม่
แบบไหน คิว ซี ผ่านคะในรูปนี้อันบนสุด
ใช่ อันบนสุด
อันบนสุดอ่าอันนั้นอย่างนั้นถือว่าดี
นี่คือตัวที่เขาเรียกว่ามีริ้วเกิดก้นหอยแล้วก็ริ้วเนี่ยจะไม่แตกนะคะ
อืม
ไม่อ้า
ค่ะ
ถ้าริ้วตัวนี้อ้าน้ำมันก็จะเข้าอ่าค่ะอันนี้ถือว่าเป็นริ้ว
อันนี้ถือว่าสวยงาม อ่าสวยงามเป็นริ้วสวยงาม
ค่ะถาดนี้รู้สึกไม่มีตัวคัดเลย
นี
ถ้าจะมีตัว่คัด
นะเขาจะมีการคัดออกนะนี่อย่างเงี้ยอันเนี้ยสวยเนี่ยดู
ค่ะอันนี้ อันนี้สวยหมดเลย
เนี่ยเดี๋ยวอันเนี้ยสวยหมดเลยเนี่ย
ใช่
อ่า
ถ้าตัวคัดก็ถ้าจะเป็นแบบนี้ก็จะจะคัดออกนะคะขี้เหร
อ่ะ
่
อ่ะแตก
ค่ะแต่ขี้เหร่นี่รั่ว
อ่า
อันนี้ไม่ขายอันนี้ไม่ขายแตกอย่างนี้
อ่าไม่ขาย
นะคะเอาเอาแป้งให้นกกิน
อ่าเอาแป้งให้นกกินแล้วไส้ใครกินคะเรากินเอง
นี่คือ ไส้ก็เขากินของเขาไปเอง
<laughs> นึกว่าไส้เรากินเอง
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วเขาใช้น้ำมันใหม่ตลอดมันก็จะไม่มีความเหม็นหืน
ค่ะน้ำน้ำมันก็จะใช้น้ำมันปาล์มน้ำมัน
ไม่ค้าง น้ำมันปาล์ม
น้ำมันปาล์มที่ดีคือน้ำมันที่ใส
อืมต้องใสนะอ่า
ใส ค่ะใสคือน้ำมันที่ไม่มีส่วนผสมของสารเติมเต็ม
อ่า
แล้วก็มันก็จะไม่เกาะตามแป้ง
โอ้นี่เขาเป็นเคล็ดลับอ่า
ค่ะ คือสมมติว่าสี่กิโลทอดสวัสดีค่ะสี่กิโลทอดนะคะอ่าทอดไปหมดเนี่ยค่ะน้องแอนหมดนี้ประมาณสี่สี่ห้าร้อยตัว
ค่ะ
ห้าร้อยตัวนี่น้ำมันอ่าเจ็ดกิโล
โห
เจ็ดกิโลพอทอดเสร็จเราเททิ้งสองกิโลไอ้วันนี้ใส่ไปเจ็ดกิโลทิ้ง
อ่า ค่ะ
ลินทิ้ง
อ่า
สองกิโลที่เหลือเรายังทอดพรุ่งนี้ได้อีกวันหนึ่ง
ค่ะ อ่า
แล้วก็ใส่น้ำมันใหม่เพิ่มขึ้นไป
อ๋อ
อ่าอีกโลสองโลพอเต็มกระทะไอ้ที่สี่ห้ากิโลที่ใส่ไว้เนี่ยจะต้องตัดออกครึ่งหนึ่ง
อ่า อื
ต้องถ่ายถ่ายไว้จำหน่ายเข้าไป
ม อืมเอาขายได้เหรอคะ
เป็นน้ำมันเป็นน้ำมันเตาค่ะ
ขายได้อ๋อเป็นน้ำมันเตาอ๋อ
เข้าไปทำน้ำมัน อันนี้แล้วเราก็
หัวเชื้อนี่เพื่ออะไรอะคะ
หัวเชื้อคือคือที่ทอดแล้วนี่แหละค่ะ
อ่าเพื่อ
ที่ทอดแล้วเราเก็บไว้เพื่อ
เก็บไว้เพื่ออะไร
เพื่อให้มันมีมีสี
อ่า
แล้วก็มันจะเป็นเคล็ดลับ
อ่า
เคล็ดลับที่มาตั้งแต่ตั้งโบราณโบราณทำทุกอย่างต้องมีหัวเชื้อ
อ๋อ อ๋อ
ต้องมีของเก่านิดนึง
อืมนี่เป็นเคล็ดลับของเขาอ่าเพื่อความอร่อย
อ่า เนี่ยจะได้ออกมาสีนี้นะเห็นไหมคะ
ก็จะได้ออกมาสวยงามอร่ามแบบนี้เป็นเหลืองทองแบบนี้
ค่ะอันนี้ออกมาเมื่อกี้นวลใช่ไหมคะ
อ่า อ่าแล้วพอทิ้งไว้ก็เปลี่ยนสีละ
ทิ้งไว้สัก ทิ้งไว้สักพักก็เปลี่ยนสีเห็นไหมคะ
เข้มขึ้น
เพราะฉะนั้นเวลาทอดต้องเผื่อออกมาสุกข้างนอก
อ๋อ
อีกสักห้านาทีนึงอ๋อ
นี่มาเรียงสวยอ่าสวยนะคะ
แต่ทอดขนาดนี้นะคะเก็บไว้วางใส่กล่องวางผูกปากถุงเพื่อไม่ให้ลมเข้าไว้ได้ถึงพรุ่งนี้ประมาณห้าหกโมงเย็น
โอ้โห
หลังจากนั้นถ้ายังทานไม่หมดก็ต้องเก็บเข้าตู้เย็น
อ๋อ
ไม่เสียแต่มันจะทำให้นิ่ม
อ๋อ
ให้ให้เริ่มเริ่มนิ่มไม่กรอบ
อ๋อนี่เขาเป็นเคล็ดลับของเขานะ
ค่ะแล้วก็พอ
ในทานในการทานให้อร่อย
อยู่ในตู้เย็นก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์
อ๋อ
แต่ว่าถ้าจะทานให้กรอบแบบนี้อีกก็เอามาใส่หม้ออบร้อนหน่อย
อ่าอ๋อ
แล้วก็ได้แบบนี้เลยนะ
ก็จะได้แบบนี้กลับมาอีกรอบนึงโอ้นี่ตอนนี้ก็มีลูกค้ามาซื้อ
ค่ะ ใช่ไหมคือ ขายตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลาเริ่มขายตั้งแต่หกโมง ถึงประมาณเที่ยงค่ะ
อ่า
สิบเอ็ดโมงเที่ยงก็เริ่มหมดแล้วค่ะ
ประมาณนี้ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอขอบคุณชมคอลลาเจน ผู้สนับสนุนหลักช่องปันปันเครซี่อย่างเป็นทางการ เรื่องผิวเรื่องสุขภาพให้ชมคอลลาเจนดูแลนะคะ